สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการรีวิวฟิกเกอร์ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่กันกับ Pop-up Parade yuna อีกเช่นเคยนะครับเพียงแต่ว่าก็จะแตกต่างกันไปในเรื่องของสีชุดนั่นเองครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้รีวิวเป็นชุดสีดำกันไปแล้วนะครับครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวกันกับชุดสีขาวหรือก็คือ White bear นะครับ ver ก็รีวิวนี้จะขอรวบรัดกันไปเลยนะครับผมก็ในส่วนของกล่อง Pop-up Parade กล่องนี้เนี่ยผมก็จะรีวิวรอบๆกล่องแบบคร่าวๆง่ายๆเลยแล้วกันนะครับก็รอบๆกล่องก็จะเหมือนกับ Pop-up Parade โดยทั่วไปนะครับก็คือจะเป็นพลาสติกใสนะครับเกือบทุกด้านยกเว้นด้านหลังด้านหน้าก็จะมีพวกโลโก้ของบริษัทที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับรวมไปถึงโลโก้ของเรื่องด้วยพร้อมทั้งสติกเกอร์นะครับจากทางผู้ถือลิขสิทธิ์อย่างคาโดคาวะ ด้านข้างนะครับซ้ายขวาเหมือนกันก็จะเป็นลวดลายของกล่องนะครับพร้อมกับเขียนคำว่า Pop-up Parade ในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะมีโลโก้ Pop-up Parade ตัวใหญ่ๆที่ขอบเนี่ยจะเป็นสีชมพูแล้วก็จะมีพวกฉลากคำเตือนต่างๆตามแบบฉบับของกล่อง Pop-up Parade ทั่วๆไป ด้านล่างของกล่องนะครับก็จะมีในส่วนของทางลวดลายเล็กน้อยนะครับพร้อมกับในส่วนของบาร์โค้ดเพื่อใช้ในการซื้อขายสินค้าสำหรับพวกร้านที่ต้องใช้ระบบบาร์โค้ดนะครับ ก็ครั้งนี้ขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเริ่มทำการแกะกล่องแล้วก็ประกอบแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวกัน เอาละครับก็ก่อนที่เราจะเริ่มรีวิว Pop-up Parade yuna นะครับก็มาดูใต้กล่องกันก่อนนะครับเรียกได้ว่าใต้ฐานแล้วกันนะครับในส่วนของกล่องนี้ก็ยังเป็นเหมือน yuna สีดำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของทาง Pop-up Parade ที่มีรูปหมีด้วยนั่นเองซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละกล่อง Pop-up เนี่ยเขาจะมีกิมมิคแตกต่างกันอย่างไรนะเอาละครับก็ก่อนเริ่มรีวิวผมขออนุญาตใส่ถุงมือแป๊บหนึ่งนะครับผมเนื่องจากว่าชุดของตัว yuna เนี่ยเป็นสีขาวผมเลยจะค่อนข้างกลัวว่ามันจะมีในส่วนของคราบเหงื่อหรือว่าอะไรไปติดชุดได้ง่ายนะครับ ก็เราจะมาเริ่มรีวิวกันกับ Pop-up Parade yuna นะครับที่เป็นชุด White Bear กันเลย ก็ขอเริ่มจากด้านบนลงไปยังด้านล่างเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็แน่นอนมาถึงก็อาจจะไม่ค่อยประทับใจสักเท่าไหร่เลยนะครับ เนื่องจากว่า เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ว่ามีรอยประกอบบนฮู้ดของ yuna ที่ถือว่าเป็นตำหนิที่ไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่ จริงๆมันก็ไม่เชิงเป็นตำหนิหรอกครับ แต่ว่ามันเป็นรอยประกอบที่มันเห็นได้อย่างชัดเจน เนื่องจากว่าชุดของ yuna เนี่ยเป็นสีขาว พอเวลามีตำหนิหรือว่ารอยประกอบเนี่ยมันจะเห็นได้อย่างชัดมาก ซึ่งตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือมาเป็นแบบรอยต่อกันเลยทีเดียว ทั้งในส่วนของบนฮู้ดแล้วก็ตรงช่วงแขนนะครับ ในส่วนของ ด้านหน้านะครับ ในส่วนของใบหน้าผมอะไรเงี้ย จะไม่ค่อยแตกต่างกับตัวชุดสีดำสักเท่าไหร่ ซึ่งผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันดูมีตำหนิอะไรนะ เพราะว่าเขาก็ลงสีแล้วก็ทำพวกลายตรงลูกตาได้แบบปกติไม่ค่อยต่างจากอนิเมะเท่าไหร่ อันนี้ผมก็เลย ให้ผ่านแล้วกันนะครับ ในส่วนของตุ๊กตาหมีทั้งสองข้างก็ detail ใช้ได้ครับ เพราะว่าด้วยรายละเอียดเล็กๆอย่างโบอะไรอย่างนี้ก็คือ ไม่ได้ดูมีปัญหาลายสีก็ไม่ได้ตกอะไรนะครับ แต่ว่าในส่วนของตรงชุดที่เป็นช่วงท้องนะครับ ที่เป็นลายอีกลายหนึ่งเนี่ยตรงหน้าท้องเนี่ยก็คือตามขอบเนี่ยก็คือจะเห็นได้ว่ามีสีที่ลงแล้วมันดูไม่เท่ากันนะครับ ตรงเส้นตัดขอบ อันนี้นี่ก็เป็น ตำหนิที่ค่อนข้างเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ อย่างที่บอกด้วยความที่ชุดเป็นสีขาว แล้วก็ในอีกจุดหนึ่งที่น่าตำหนิ คือ มันก็พูดได้ยากนะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นแค่ไหนนะ ก็คือเท้านะครับที่เป็นสีขาวตรงเนี้ยมันไม่ใช่โทนเดียวกับขาวของชุดครับ คือถ้ามองได้ด้วยสายตาก็คือจะเห็นว่ามันมีความแตกต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับ คือถึงมันจะเป็นขาวแต่ว่ามันดันเป็นขาวแบบคนละโทนกับชุดนะครับ มันก็เลยดูแปลกตาไปสักนิดหนึ่ง แล้วก็ข้อดีนะครับของ ตัว ฟิกเกอร์ Pop Up Parade yuna ตัวนี้ก็คือด้วยความที่ตรงเท้าของ yuna เนี่ยเป็นเหมือนอุ้งเท้าหมีนะครับ ตัวเดือยเนี่ยก็เลยจะค่อนข้างใหญ่ ฐานเนี่ยก็เลยจะดูมีความมั่นคงมากเวลาประกอบลงไป แล้วก็ในส่วนของตัวฐานก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับผม ก็จะเป็นฐานหกเหลี่ยมเหมือนกับ Pop Up Parade ทั่วไป ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับการรีวิว Pop Up Parade yuna ก็โดยรวมเนี่ยก็คืออาจจะต้องดูแลกันสักนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าด้วยความที่ชุดเป็นสีขาว แต่ว่าโดยรวมนะครับตัวงานถ้าดูจากด้านหน้าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่ อาจจะมีเป็นขอบขอบตรงชุดช่วงท้องบ้างที่อาจจะเห็นแล้วขัดหูขัดใจกันสักนิดหนึ่ง แต่โดยรวมก็ถือว่าถ้าตั้งโชว์ด้านหน้าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว Pop Up Parade yuna white bear ก็ครั้งต่อไปผมจะมารีวิวฟิกเกอร์ตัวอะไรนั้นเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับรีวิวในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ